ร้านยำในปิ่นโต ยี่สิบ บาททุกเมนูจ้า ยำยี่สิบบาทในปิ่นโตร้อยร้อยเวอร์
ยำยี่สิบบาทในปิ่นโตร้อยร้อยเวอ ร์
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เนื้อปูแน่นมาก
เนื้อปูแน่น
สดเนาะอืม อยากกินยำก็มีมากมาย ตักได้เลือกกันได้หลายยำ หรือพี่อยากจะกินส้มตำ ก็ตำตำกันร้อยแรง เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะ นี่หลายคนถามหาอีแป๊กนะคะ กลับมาแล้วหนึ่งสามารถไปติดตามแป๊กได้ที่ช่องป๊อกแป๊กบุญยลักษณ์นะคะ ไปดูว่านางทำอะไรกินกินอะไรยังไงกับหนูหรี่บ้างนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเราอยู่กันที่ย่านรามคำแหงทุกคนชื่อซอยว่ารามคำแหงอะไรนะ ซอยรามคำแหงร้อยสิบสองรามคำแหงนี่คือคนใต้เยอะมาเราก็แลกใต้ยุยกลายเพื่อใครฟังรู้เรื่องนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูหรี่ด้วยนะคะ บอกเลยค่ะว่าวันนี้เป็นกระเทยก็ต้องกินยำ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 ยำแล้วจะบอกว่าร้านยำที่หนูหรี่ไปแบบเอ่อตามลองตามชิมมาเนี่ยหลายร้านมากช่วงนี้เขาจะมีเป็นเรียกว่าเป็นเทศกาล
ใช่ยำถูกอร่อย
เป็นเทศกาลยำถูกยำอร่อยยำคุ้มกินได้หลายจานเป็นยำยี่สิบบ้างสิบเก้าบาทบ้างแล้วก็จะอยู่ตามหัวเมืองต่างๆในแต่ละจังหวัดย่านนี้ก็คือร้านยำร้านรามคำแหงย่านรามคำแหงนะครับทุกคนซึ่งจะบอกว่าที่นี่แปลกกว่าที่อื่นมีกิมมิกนิดๆหน่อยๆคือยี่สิบไม่พอแต่ที่นี่เนี่ยเขายำแบบไม่ใส่จาน
เพราะว่า เพราะว่าเขามีฉันไม่ใช่มีเธอ
เออชั้นชั้นมันภาษาใต้คำว่าชั้นในภาษาใต้ก็คือปิ่นโตทุกคนที่นี่นะคะเป็นร้านยำยี่สิบบาทที่เขาจัดเสิร์ฟมาในปิ่นโตเป็นชั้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 นเสิร์ฟมาเลยนะคะคือใส่ยำในปิ่นโตเลยชื่อร้านนี้เลยทุกคนเราอยู่ที่ป้ายร้านเลยโคตรระยำบางหน้าบางหน้าเคยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามเจ้าของร้านนะคะว่าบางหน้าคืออะไรนี่ดูเลยเขาบอกว่า
คือเปิดเปิดร้านยำบังหน้าหรือเขาชื่อบางหน้า
เอออ่ะมาแล้วทุกคนอีกหนึ่งคนที่มากับเราคือนางป่านนะคะนี่ซึ่งนางป่านปวดฉี่มากบอกทุกคนก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะมาร้านนี้บอกเลยนะไม่มีห้องน้ำนะต้องขับรถไปโน่นปากซอยนะคะเตรียมตัวมาอย่างดีก่อนถ้าเกิดใครมานะคะอ่ะเรามาพูดถึงเมนูร้านกันก่อนมีอะไรบ้างทุกปิ่นโตยี่สิบบาทกลับบ้านทุกเมนูห้าสิบบาทเพราะทำไมคะเขาต้องเพิ่มค่าถุงค่าหนังยางยกเว้นข้าวเหนียวขนมจีนเส้นหมี่ยี่สิบบาทสั่งฟู้ดแพนด้าและไลน์แมนได้นะคะดูว่ามีเมนูอะไรบ้างโคตรยำอ่ะอ่านเอาเอง
ละมีบูดา อุ้ยมีนี้ด้วยที่แตกต่างมีลาบ
ลาบหมูลาบปลาหมึกนะคะอุ้ยนี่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 
เอ้ย
นี่เลยนี่เสิร์ฟยำในปิ่นโตกันไปเลยค่ะวันนี้ร้านยำในปิ่นโตยี่สิบบาททุกเมนูจ้า กำลังจัดวัตถุดิบเลยทุกคนร้านจะเปิดกี่โมงนะคะแม่ค้าขาร้านเปิดประมาณสี่โมงครึ่งนะทุกคน
แค่เข้ามาดูคลิปก็ดีใจมากแล้วนี่ แต่ถ้ามีความเมตตากรุณากับหนูหรี่ ก็ขอช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งตุ้งติ้งให้หนูหรี่ด้วยนะคะ
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าหนูหรี่ลงคลิปไปถ้าเกิดใครตามมากินเนี่ยอาจจะต้องโทรมาถามก่อนว่าเข้ามากี่โมงยังไงคนน้อยคนเยอะวันไหนต่างๆร้านเปิดวันไหนบ้างนะคะคุณแม่ เปิดทุกวันเลยเหรอโอเคเลิศมากร้านจะอยู่ตรงข้ามซอยสี่นะคะทุกคนเราจะเห็นเซเว่นก่อนหนึ่งอยู่ตรงข้ามคำว่ากาแฟมวลชนเลยโอเคเดี๋ยวเราสั่งเมนูต่างๆแล้วไปชิมกันดีกว่าค่ะแซลมอนก็มีทุกคนอุ้ยเปิดมานานยังคะร้านอะ
สิบกว่าวันแล้วค่ะ
เปิดสิบกว่าวันนี้คือร้านเปิดมาสิบกว่าวัน
ค่ะ ใช่จ้ะ
ซึ่งหนูหรี่ก็คือเห็นไวมากหลักๆที่หนูหรี่มานะคะเพราะว่าแฟนเพจแนะนำมาหนูหรี่พิมพ์ไปบอกว่ามีร้านยำอะไรแนะนำไหมเอ่ยก็มีคนแนะนำร้านนี้มาประมาณ สองสาม คนบอกว่ามีร้านยำเปิดใหม่ยี่สิบบาทแถวรามคำแหงให้พี่หนูหรี่มาลองดูค่ะหนูหรี่ก็เลยโทรมาถามแม่ค้าเลยว่าเปิดวันไหนยังไงก็คือเราได้มาเจอกันเลยค่ะกับยำปิ่นโตดูดิเพิ่งเปิดแค่สิบวันทุกคนนี่เริ่มยำแล้วเหรอคะอันนี้เป็นยำอะไรคะคุณแม่
ทำน้ำยำค่ะ ทำน้ำยำไว้ก่อน
ทำน้ำยำไว้ก่อนอ๋อที่นี่จะเป็นน้ำยำแบบทำไว้ก่อนแล้วก็ราดทีเดียวเพื่อความรวดเร็วเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่จ้ะ
อ่า ทุกคนราคาแค่ยี่สิบบาทเพราะฉะนั้นทุกเมนูที่มีในร้านเลยวันนี้จัดเต็มไปเลยค่ะนี่ไม่ต้องติ๊กไม่ต้องอะไรเลยเดี๋ยวบอกคุณแม่คุณแม่คะเอาทุกเมนูเลย
ได้จ้ะ
ได้ค่ะ นอกจากยำนะคะตำก็มีนี่เครื่องตำต่างๆของทางร้านนะคะใครอยู่ย่านรามคำแหงคอมเมนต์กันมาหน่อยนะบอกกันมาหน่อยว่านอกจากร้านนี้แล้วยังมีร้านไหนเด็ดๆอีกบ้างไม่จำเป็นต้องเป็นร้านยำหรือร้านเอ่อส้มตำอะไรต่างๆร้านก๋วยเตี๋ยวร้านชาบูร้านอะไรก็ได้แนะนำกันมาได้นะคะย่านรามคำแหงเพราะว่าที่ขับรถผ่านอ่ะของกินเยอะมากโดยเฉพาะในในหมู่บ้านสัมมากรที่เนี่ยของกินเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเดี๋ยวมีโอกาสหรือว่าใครแบบว่าเคยกินแล้วร้านไหนเด็ดอ่ะแนะนำมาใต้คอมเมนต์ลิงก์นี้เลยคอมเมนต์กันมาเลยนะจ๊ะ เริ่มต้นคุณแม่ก็คือเลือกปิ่นโตก่อนเลยเรียงเลยจ้าเพราะว่าน้ำยำนี่ทำเสร็จไปแล้วสำหรับโต๊ะของหนูหรี่นะคะอ่ะโรยผักก่อนหนึ่งแซลมอนลงไป หนูจะบอกเลยว่ามีคนทำร้านยำยี่สิบมาเยอะมากแต่ร้านคุณแม่ความเก๋คือนี่แหละที่หนูมาแต่ว่าเรื่องรสชาติเราต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าเป็นไง
ใช่ ๆ เดี๋ยวมาลองกันอีกทีเนาะ
ได้นี่
อยากกินยำก็มีมากมาย ตักได้เลือกกันได้หลายยำ หรือพี่อยากจะกินส้มตำ
อุ้ยอันนี้อะไรลาบปลาหมึกเหรอคะแม่
ใช่จ้ะ
อุ้ยอุ้ยลาบปลาหมึกปลาหมึกชิ้นใหญ่มากทุกคน มาแล้วจ้า
เนี่ย
ยำยี่สิบบาทในปิ่นโต มาแล้วค่ะทุกคนค่ะนี่โคตรระยำโคตรระยำบางหน้า
อลังการมาก อันนี้คือเรา
มาเป็นปิ่นโตเลยอันนี้สิบชั้นยังมีอีกที่เป็นส้มตำอันนี้เป็นยำของทุกคนแขข้างบนคือน่ากินมากเลยอะ
สิบชั้นแต่ว่ายังมีอีก นี่แบบว่า
ยำปูยำหมูยอสีพริกคือแสบซวงมากยำปูอัดจ้ามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยำ ยา อุ้ยมาแล้วมาแล้วขยับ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 ี่
น อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
อุ
อ๋อนี่เป็น้
ยเป็นส้มตำก็มี
โซนส้มตำเนาะอ่าโซนส้มตำโซนยำอ่ะถ่ายนิดนึง
อยากกินยำก็มีมากมาย ตักได้เลือกกันได้หลายยำ หรือพี่อยากจะกินส้มตำ
ยำยี่สิบบาทในปิ่นโตร้อยร้อยเวอร์
ยำยี่สิบบาทในปิ่นโตร้อยร้อยเวอ ร์
น่ากินมาน่ากินมาค่ะทุกคนค่ะทุกคนจะบอกว่าเขาให้ปริมาณเยอะนะยี่สิบบาทอ่ะ
ใช่เยอะมากอ่ะปูตัวใหญ่มาก
อันนี้อันนี้ไม่ได้บัฟร้านอื่นนะรู้สึกว่าให้เยอะกว่าร้านที่เคยไปกินมายี่สิบบาท
ดูดิ ปูแบบ
ร้านอื่นต้องมาลองชิมรสชาติก่อนว่าเป็นไงนะคะเริ่มจากปูก่อนเลยเพราะว่าเมื่อกี้เห็นปูแล้วแบบไข่แบบแน่น่มากนี่
ใช่ ใช นี่
ชิมน้ำยำก่อนนึงชิมน้ำยำก่อน อืม
อร่อยไหมอันนี้ไม่ใส่ปลาร้านะ
อืม เข้มข้นมาก
หืม
คือใช่แล้วอะมันเผ็ดมันเปรี้ยวคือแบบรสชาติที่หนูหรี่ชอบถ้าเกิดว่าใครดูหนูหรี่รสชาติเนี่ยที่หนูหรี่ชอบต้องมาลองดูกันต้องขอบคุณน้องแฟนคลับที่แบบคอมเมนต์มาบอกนะคะว่าให้มาลองชิมปูดีกว่าหนึ่ง
ใช่ นะ <laughs>
ถ้าปูไม่สดเราก็ต้องพูดตามความจริงนะลองชิมก่อน อืมมึง
น้ำลายแตกอ่ะ
เอาเร็วปานสดมากไข่หวานมาก เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เนื้อปูแน่นมาก
สดเนาะ
สดแล้วก็เนื้อแน่นแล้วก็น้ำยำคือ
อืม อืมดูดนิ้วเลยอะ
อืมไปต่อค่ะหยุดไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเผ็ด
ไปต่อที่ไหนดี เออเผ็ดจริงไปต่อที่ไหนดีปูอัดบ้างปูอัดปูอัดลดเผ็ดหน่อยอันนี้สั่งแบบไม่ปลาร้านะเพราะปลาร้าหนูหรี่สั่งเป็นส้มตำไปเพราะว่าถ้าส้มตำปลาร้ามันจะนัวไง
ใช่
น้ำยำก็คือรสชาติคงที่เพราะว่ายำพร้อมกันน้ำอ่ะ
งั้น แต่ว่าพอมากินสองอย่างอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันนะพอมากินปูอัดมันจะออกหวานเพราะว่ามันหวานปูอัด
ใช่อยู่ที่วัตถุดิบอร่อยแต่อร่อยกินไม่กินไม่หยุดเลยอะ
ไปต่อค่ะ
กุ้งกุ้งกุ้ง
หลังๆมากินยำแต่น้ำปลาร้าเนี่ยเพิ่งมากินแบบไม่ใส่น้ำปลาร้า
แต่แซ่บนะ
อร่อยเออ
ไม่ใส่แต่แซ่บอร่อยมาก เฮ้ยใครอยู่แถวนี้นะหรือว่าอยู่ในกรุงเทพหรือว่าผ่านไปผ่านมานะลองมาแวะดูแล้วต้องมาแบบหัววันแม่ค้าจะยังไม่ยุ่งมากลองส้มตำหน่อยนี่
อืม อืมทุกคน
ไข่เค็มนะคะข้าวโพดไข่เค็ม
แก้เผ็ดแก้เผ็ด
อืม อืมส้มตำไม่เผ็ดมากกำลังดีเพราะว่าตำข้าวโพดอ่ะต้องหวานหวานอยู่แล้ว
อืม แบบเผ็ดได้เฮ้ยตำข้าวโพดอร่อย
แม่ค้ายิ้มใหญ่เลยชมเอาชมเอากินเอากินเอาอร่อยจริงแต่ตอนนี้ขอข้าวเหนียวได้ไหมคะ เผ็ดทุกคนไม่ใช่แค่ยำที่เด็ดส้มตำก็เด็ดว่ะ อันนี้เป็นลาบนะคะ อืมแซลมอนบ้างต้องลองแซลมอนหน่อย อืม อร่อย ก็ไม่เราถามแม่ค้าแล้วว่าที่ให้เยอะแบบนี้เป็นเพราะมาถ่ายคลิปหรือเปล่านางบอกว่าปริมาณนี้เท่ากันทุกคนลูกค้ามาก็ปริมาณนี้เหมือนกัน
ซึ่งถ้าปริมาณนี้คือเยอะมากในแต่ละชามยี่สิบบาทอืม
ในระดับยี่สิบบาทเนาะมาดูแบบปลาร้าบ้าง
ตำแซลมอน
ตำแซลมอนปลาร้าดูสีดีนัวมากมาลองดูร่อยๆเว้ย
ได้ไหมปลาร้าเป็นไงเป็นไงพูดไม่ถูก
ปลาร้าคือปลาร้าหลายคนอาจจะชอบปลาร้าแบบหอมๆแต่ร้านเนี้ยเป็นปลาร้าที่นัวแล้วกินแล้วรู้ว่ามีปลาร้ารสชาติตำอ่ะนัวมากแล้วนัวปลาร้าปลาร้าคือแบบเหมือนปลาร้าแบบอีสานน่ะอีสานเลยอ่ะคน
อืม ปลาร้านัว เป็นปลาร้า อืม <laughs>
หมูสามชั้นทอดยี่สิบบาทข้าวเหนียวหนึ่งทุกคนนี่บอกเลยว่าเห็นหนูรีกินมันมันเยิ้มๆแล้วสั่งเยอะขนาดนี้เพราะเดี๋ยวกลับไปเราก็ต้องกินอามารีไฮไฟเบอร์ของเอมมี่กิยาขึ้นภาพเลยค่ะ
อุ้ย อุ้ยวันนั้นกินแล้วแบบคือตื่นเช้ามาแบบดีมากพุ่งมากแล้วไม่ปวดบิด
พุ่งไหม นางจะช่วย ดีท็อกลำไส้แล้วก็ช่วยลดพุงทานแล้วอร่อยด้วยชงแล้วอร่อยไม่เหม็นเขียว
กินง่ายรสมันจะเป็นกลิ่นแอปเปิ้ล
ใช่แอปเปิลกีวีช่วยขับของเสียในลำไส้ออกไปช่วยดีท็อกลำไส้ถ้าเกิดว่าใครอยากสั่งซื้อนะคะอามารีไฮไฟเบอร์ก็ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะเข้าไปสั่งซื้อได้มีโปรโมชั่นเยอะมากๆเดี๋ยวลองชิมหมูก่อน
อืมหมูอร่อยอ่ะ ขอหมูกลับบ้าน
หมูสามชั้นทอด
มึงขอหมูกลับบ้าน <laughs> ซื้อหมูกลับบ้าน
อ๋อหม้อเค็มๆนัวๆ ลาบยังเข้มข้นสู้แบบส้มตำกับยำไม่ได้ติดนิดนึงแค่นั้นแหละ
ยำ ใครอยากกินรสไหนสั่งได้นะคะแม่ค้าบอกเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานชอบยังไงบอกได้เลย
ค่อยว่ากันของทอด ยำมาม่าฉันติดใจปลาหมึกเขามากเลยปลาหมึกเป็นแบบ
นั่น ปลาหมึกเขาแบบปลาหมึกใหญ่
แว่นใหญ่อ่ะ อืม
ตอนนี้ไม่รู้เผ็ดอะไรมั่วไปหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ
ล่าสุดสั่งปูเพิ่มจานหนึ่งมาแล้วแบบปลาร้าก็คือเหมือนกันกับจานเมื่อกี้แต่นี่แบบปลาร้าสีก็คือจะมีความแบบ
จะแบบนัวกว่า
น้ำตาลกว่า
สุดยอดมากทุกคน
อืม พอใส่ปลาร้าปุ๊บมันจะมีความเค็มเพิ่มขึ้นแต่เนี้ยรู้สึกนะว่าชอบแบบไม่ใส่ปลาร้ามากกว่า
ใช่กำลังจะพูดว่าไม่ใส่ปลาร้าคือมันได้แล้วอ่ะ
พอใส่ปลาร้าปุ๊บมันเค็มเค็มขึ้นหน่อย
มันจะเป็นรสปลาร้าแบบ
อืมเป็นรสปลาร้าเค็มขึ้นหน่อยถ้าเกิดมากินร้านนี้สั่งส้มตำแบบปลาร้าสั่งยำแบบธรรมดาร้อยอย่างที่บอกว่ารสชาติแต่ละคนกินไม่เหมือนกันซึ่งร้านนี้ตอบโจทย์มากที่แบบไม่ใส่ปลาร้าแล้วส้มตำก็คืออร่อยมากให้ผ่านทุกคนร้านนี้คือผ่านเลยให้สิบผ่านเลยอ่ะ
ยำไม่ปลาร้า
มาสรุปดีกว่าว่าชอบเมนูไหนสุดให้คนละสามเมนูฉันเริ่มก่อนยำปูม้าสองหมูทอดสามตำข้าวโพดตำข้าวโพดไข่เค็มอร่อยมากสี่อ่ะเกินละสี่ตำปลาร้าแซลมอน
อืม มัน
เดี๋ยวมัน
อ่ะ
มันลอกมันลอกมันลอกหมด
เอาหมดแล้วแล้วจะเหลืออะไรวะ
ลอกได้ไงหยุดหยุดลอกได้ไงฉันพูดก่อน
เลย มันลอกคิดไว้ในใจหมดแล้วแล้วมันลอก
อ่ะต่อเธอเธอต่อห้ามตอบเหมือนกัน
งั้นถ้าต่อเหมือนกันอันหนึ่งเลยหมูทอดแล้วก็ยำปูยำปูม้าไข่แล้วก็อันที่สามก็คือตำข้าวโพดไข่เค็มอร่อยมากบอกแหละมันอ่านใจ
อะไรอีก เหมือนกูเลย แสดงว่า สามสี่ เมนูเนี้ยต้องสั่งเป็นเมนูที่ต้องสั่งเย้มเลยดอกจันหนักๆเลย
ต้อง
ต้องสั่งอ่ะป่านล่ะ
พูดกันหมดแล้วอะ
บอกแหละมันหลอก
ไม่จะได้เป็นการยืนยันและ confirm ว่าอะไรอร่อยอะไรแบบเด็ดๆจริง
อ่ะอันหนึ่งเลยนะยำปูม้าไข่
เออ
แล้วก็ตำข้าวโพดไข่เค็ม
อ่า
แล้วก็ หมูทอด
บอกแล้วว่ามันหลอกอันเนี้ย
เดี๋ยวข้อตัวกินต่อแหละก็กินจุกๆแบบนี้ไม่กลัวเพราะเรามีอมรีไฮไฟเบอร์ของเอมี่กริยานะจ๊ะกินก่อนนอน
มารีไฮไฟเบอร์ เพราะอะไรรู้ไหมแอบกินของมันหมด
เออ มีอยู่สองกล่องกินกันทั้งบ้านหมดเลยก็มากันได้นะคะที่ร้านโคตรระยำบังหน้าอยากถามแม่ค้ามาก
คือเปิดร้านยำบังหน้า
คืออะไรคะสอบถามได้ไหม
เปิดร้านบังหน้าเอามาบังหน้า
ขายยำบางหน้ากันใช่ไหมอะไรประมาณนี้ก็เลยเออ
เนาะหมายถึงว่าเด้อ
อ๋อไม่ที่สงสัยเพราะว่ามันใช้คำว่าโนอานาไม่เอกหน้าไง
ไม่เราเอาหน้าน่ารักไง
น่ารั
อ๋อบางอ๋อน่ารักไม่ใช่หน้าเฉยๆอ้าวมาแล้วก็ฝากร้านเลยคุณแม่ถือไมค์ไว้
ก
ก็ขอบคุณนะคะที่มาติดตามเราก็ขอเชิญลูกค้าทุกคนถ้าสนใจอยากแซ่บอยากอะไรยี่สิบบาทคนก็แซ่บได้มานะคะ
เลย ค่ะ ใช่ใช
รามคำแหงร้อยสิบสองหมู่บ้านสัมมกรร้านโคตรระยำบางหน้าค่ะ
่ ค่ะมีแฟนเพจมีอะไรพร้อมนะคุณแม่
มีค่ะเข้าติดตามได้เลยค่ะใช่ค่ะ
ตามแฟนเพจได้เลยนะคะแซ่บมากๆเลย
ขอบคุณนะคะ
อย่างที่หนูบอกเดี๋ยวหนูก็ขอโทษไปด้วยหนูก็พูดตามความเป็นไปตามความจริงเลยเนาะ
ได้เลยเอาเลยค่ะเอาดีแล้วค่ะที่พูดความเป็นจริงดีกว่า
เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบแต่บางคนอาจจะ
ใช่
ใช่เพราะปากแต่ละคนไม่เหมือน
ชอบที่หนู ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
กันใช
เพราะฉะนั้นบอก
กัน
่
แม่ค้าสมมติว่าอันนี้แบบขอเปรี้ยวหน่อยแม่ค้าก็เดินเอาไปเติมให้
อยากกินเปรี้ยว
ใช่
ก็ตามนี้นะคะอย่าลืมมากันนะคะรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบสองหมู่บ้านสัมมากรนะคะร้านโคตรระยำบัง
ใช่
บังหน้า
หน้ายี่สิบบาทร้านนี้ถือว่าได้เยอะนะ แล้วก็ภาชนะมันสะอาดสะอ้านแหละดูแล้วแบบ
ใช่สาตา
เออสะอาดตาแล้วก็ร้านก็คือแบบร้านเล็กนะทุกคนบอกไว้ก่อนนะว่าร้านจะเล็กหน่อยลานจอดรถก็คือจอดตามข้างถนนริมทางในหมู่บ้านได้เลยนะคะมีเยอะ
แต่ว่าใส่ถุงกลับบ้านของเขาจะห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูรีแล้วก็ไปติดตามอีแป๊กด้วยที่ช่องป๊อกแป๊กบุญยลักษณ์นะคะเออไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะรีรีนูรีรีนูรีอะรีนูรีนูรีนูรีสรีนูรีนูรีนูรีทุกคนคะตอนนี้เราก็สั่งกินกันแบบต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ย
รีนูรีนูรี
อ่ะทยอยกินกันเรื่อยๆนะคะอ่ะให้ซีนป่านหนึ่ง
แซ่บ
หลายคนสงสัยว่าอีนี่เป็นกระเทยหรือเปล่าใช่อีนี่ก็กระเทยเหมือนกันนะคะนี่เป็นผู้หญิงคนเดียวหนูหลีผู้หญิงคนเดียวนะคะอ๋อทุกคนวิธีการนับเงินเก็บเงินของเขาก็คือ
ซ้อมปิ่นโต
คุณแม่ค้าก็จะซ้อมปิ่นโตให้สูงที่สุดถึงเพดานไปเลยทะลุไปเลยนะและนี่คือที่หนูหลีกินทั้งหมดในวันนี้นะคะ แล้วก็เราก็เลยจะหนีแล้วด้วยเพราะเราไม่มีตังค์จ่าย
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุ ปะ ปะปูปะปูปะปูปะ